นวัตกรรมใหม่ที่พัฒนาจากภูมิปัญญาของคนไทย ตรีปั้นจันผู้ผลิตและจำหน่ายรถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ แข็งแกร่งทนทาน โครงสร้างมาตรฐาน ประสิทธิภาพการทำงานเหนือชั้นกว่า รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ ที พี เอ็ม มีทะเบียนและพรบ มีสิทธิบัตรรับรอง มีสถาบันการเงินสนับสนุน ดาวน้อยผ่อนยาวกับ เอส เอ็ม อี Bank ธนาคารกสิกรไทย หรือสถาบันการเงินต่างๆ ตรีปั้นจันบริการรับตอกเสาเข็มสะดวกรวดเร็วทันใจในหนึ่งวัน บริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด ถนนสุพรรณบางบัวทอง อำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรี ด้วยการยอมรับของผู้ใช้ปั้นจั่นตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบด้วยจุดเด่น เช่น สามารถทำงานในดินอ่อน หมาด ดินแข็ง ตอกเสาเข็มได้ทั้งในน้ำและบนบก มีความสามารถคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในที่แคบ ทำงานได้อย่างรวดเร็วประหยัดเวลา การเคลื่อนย้ายสะดวก สามารถบรรทุกได้โดยรถเทรลเลอร์ โดยที่ระยะความยาวและความกว้างของปั้นจั่นแบบตีนตะขาบไม่เกินขนาดตัวถังของรถเทรลเลอร์ เมื่อเปรียบเทียบปั้นจั่นทั้งสามชนิด คือปั้นจั่นตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบของตรีปั้นจั่นกับปั้นจั่นสานและปั้นจั่นแบบล้อยาง เปรียบเทียบข้อดีได้ดังนี้ ขนาดและน้ำหนัก ปั้นจั่นสานมีน้ำหนัก สิบถึงสิบห้า ตัน รถปั้นจั่นชนิดล้อยาง น้ำหนัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัน ขณะที่ตรีปั้นจั่นน้ำหนัก แปดถึงสิบเจ็ด ตัน การขนส่ง ปั้นจั่นสาน ถอดประกอบแยกชิ้นส่วน ใช้รถบรรทุกขนย้าย รถปั้นจั่นชนิดล้อยาง เครื่องจักรอยู่บนรถบรรทุกย้ายด้วยตัวเอง ขณะที่ตรีปั้นจั่นใช้รถบรรทุกขนย้ายไปพื้นที่ทำงาน การประกอบโครงก่อนการเริ่มงาน ปั้นจั่นสานใช้ระยะเวลาของการประกอบ หนึ่งถึงสอง วัน รถปั้นจั่นชนิดล้อยาง ระยะเวลาการประกอบ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที ตรีปั้นจั่นสามารถเริ่มทำงานได้ทันที แรงงานที่ใช้ ปั้นจั่นสานใช้แรงงาน สามถึงห้า คนต่องาน รถปั้นจั่นชนิดล้อยางใช้ สองถึงสาม คนต่องาน ตรีปั้นจั่นใช้ สองถึงสาม คนต่องาน จำนวนของเสาเข็มที่ตอกได้ต่อวัน ปั้นจั่นสานตอกได้ สิบถึงยี่สิบห้า ต้นต่อวัน รถปั้นจั่นชนิดล้อยางตอกได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ต้นต่อวัน ขณะที่ตรีปั้นจั่นตอกได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ต้นต่อวัน การเคลื่อนย้ายจากจุดตอก ปั้นจั่นสานใช้แรงงานคนเคลื่อนย้าย รถปั้นจั่นชนิดล้อยางเคลื่อนตัวในสภาพพื้นที่แข็งและเรียบ ตรีปั้นจั่นสามารถเคลื่อนที่ได้เกือบทุกสภาพพื้นที่ ต้นทุนการทำงาน ปั้นจั่นสานค่าแรงคนงานสูงและใช้น้ำมันมาก รถปั้นจั่นชนิดล้อยางใช้ค่าน้ำมันมากเพราะว่าต้องใช้เครื่องยนต์สองตัว ตรีปั้นจั่นใช้เครื่องยนต์เพียงตัวเดียวค่าน้ำมันจึงต่ำ เปรียบเทียบการทำงาน ปั้นจั่นสานทำงานได้ช้ากว่ากำหนด แรงงานหายาก เครื่องจักรซ่อมแซมบ่อย สึกหรอ สูญเสียมาก รถปั้นจั่นชนิดล้อยาง ยางแตกและระเบิดบ่อย ไม่สามารถเข้าตอกในพื้นที่ดินอ่อนและพื้นที่ลาดชัน ในขณะที่รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบของตรีปั้นจั่นยังไม่พบปัญหาตามที่กล่าว ในขณะที่เปรียบเทียบการทำงานพบว่าการขนย้ายอุปกรณ์การตอกเสาเข็ม ปั้นจั่นสานต้องขนย้ายด้วยรถบรรทุก หกถึงสิบ ล้อ รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบติดตั้งไว้บนรถเรียบร้อยแล้ว การประกอบโครงสร้างในการตอกเสาเข็ม ปั้นจั่นสานใช้เวลาประกอบประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ขณะที่รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบใช้เวลาประกอบประมาณ ห้า นาที การตั้งดิ่งของเสาเข็ม ปั้นจั่นสานใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบใช้เวลาประมาณ ห้า นาที การตอกเสาเข็มต่อต้น ปั้นจั่นสานใช้เวลาประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีต่อต้น ขณะที่รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบใช้เวลาประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีต่อต้นเช่นกัน การย้ายหลุมหรือการย้ายแถวในการตอกเสาเข็ม ปั้นจั่นสานเฉลี่ยหลุมละ หนึ่ง ชั่วโมง ในขณะที่รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบเฉลี่ยหลุมละ ห้า นาทีเท่านั้น การเก็บอุปกรณ์ของปั้นจั่น ปั้นจั่นสานใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วัน รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบใช้เวลาแค่เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ในการขนย้ายอุปกรณ์ปั้นจั่นออกจากพื้นที่ ปั้นจั่นสานขนอุปกรณ์ขึ้นรถประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมง ขณะที่รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบสามารถเดินทางออกจากพื้นที่ได้ทันที รวมเวลาในการตอกเสาเข็มต่ออาคารหนึ่งหลังประมาณ ยี่สิบ ต้น ปั้นจั่นสานใช้เวลาติดตั้งและตอกเสาเข็มถึงออกจากพื้นที่ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วัน ในขณะที่รถตอกเสาเข็มแบบตีนตะขาบใช้เวลาติดตั้งและตอกเสาเข็มจนถึงออกจากพื้นที่ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น นวัตกรรมสุดยอดเครื่องจักรยุคใหม่ ทะเบียน มีใบคู่มือการจดทะเบียนจากกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม สิทธิบัตร มีใบสิทธิบัตรการประดิษฐ์ สองสองหนึ่งสี่หนึ่ง จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ การเรียนมีสถาบันการฝึกฝีมือและแรงงานไทย กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม มีการเพิ่มหลักสูตร การฝึกอบรมการเรียนการสอน วิชาตอกเสาเข็ม และปั้นจั่นตีนตะขาบ ไอ แท็บ มีสถาบันเทคโนโลยีต่างๆ ให้การสนับสนุนในเรื่องการวิจัย และการออกแบบเครื่องจักร พร้อมทั้งตรวจสอบ จนได้คุณภาพที่เป็นมาตรฐาน เพื่อรองรับการใช้งาน เอ็ม ดิค มีศูนย์การพัฒนาอุตสาหกรรมภาค แปด โดยกระทรวงอุตสาหกรรมให้การสนับสนุนและส่งเสริมในทุกๆด้านของบริษัทตรีปั้นจั่นโมบายจำกัด นวัตกรรมใหม่ที่พัฒนาจากภูมิปัญญาของคนไทย ตรีปั้นจั่นผู้ผลิตและจำหน่ายรถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ แข็งแกร่งทนทาน โครงสร้างมาตรฐาน ประสิทธิภาพการทำงานเหนือชั้นกว่า รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ ที พี เอ็ม มีทะเบียนและพรบ มีสิทธิบัตรรับรอง มีสถาบันการเงินสนับสนุน ดาวน้อยผ่อนยาวกับ เอส เอ็ม อี Bank ธนาคารกสิกรไทย หรือสถาบันการเงินต่างๆ ตรีปั้นจั่นบริการรับตอกเสาเข็มสะดวกรวดเร็วทันใจในหนึ่งวัน บริษัทตรีปั้นจั่นโมบายจำกัด ถนนสุพรรณบางบัวทอง อำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรี